สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีนะครับแอดมินปองนะครับ มากันหรือยัง นะมาแล้ว สวัสดีครับทุกท่าน ไม่ได้มาไลฟ์อาทิตย์หนึ่งนะฮะก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะฮะตอนนี้ก็ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะว่าแอดมาไลฟ์ไปอ่ะแล้วอยู่ดีๆคืนวันนั้นอ่ะก็ อยู่ดีก็ลงผ่านกันแบบรัวๆไปเลยนะก็ไม่รู้ทำไมนะ แอดก็ไปเช็คมา ที่ เพจอื่นนะ ก็บอกว่าเป็นเหมือนกัน เป็นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเพจแอดเนี่ยจะเยอะกว่า <laughs> นะ ก็ แต่เป็นเฉพาะ part ใหม่นะ แล้วก็ part ลงรอบสองแก้เนี่ยก็ผ่านนะ นั่นแหละ ก็ใครที่ยังไม่ผ่านเนี่ยแนะนำนะลงวันนี้เลยนะนี่แอบมาไลฟ์มาเนี่ยยังมีงานอยู่อีกเยอะเลย <coughs> ยังไม่ได้ทำนะฮะ แต่ไม่ไหวละปวดกระบาลนั่งทำนะมาไลฟ์ดีกว่านะครับ มีคำถามถามได้เลยนะฮะข้างล่างนะ ใครเมื่อกี้แอดพิมพ์ตอบคำถามแบบโอ้เมื่อยมือมากมีแต่คนถามเนี่ยมาไลฟ์ละถามเลยอยากถามอะไรถามเลยนะฮะ นะครับ คุยกันเรื่องแรกก่อนละกันถามเข้ามาเยอะมาก10คำถามเลยก็ว่าได้นะฮะ ถามเข้ามาเยอะมากว่าวันที่ไปเนี่ย วันที่ลงทะเบียนเนี่ยต้องไปตามที่ ลงเอาไว้ไหม ใครสงสัยไหมไป ลงไว้ใน KETA เนี่ยต้องไปตาม ที่ลงเอาไว้ไหมนะฮะ ตอบเลยนะฮะว่าต้องไปตามที่ลงเอาไว้นะฮะถ้าไม่มั่นใจเนี่ยให้ไม่ต้องระบุนะว่าไปวันไหน แต่การที่เราไม่ระบุเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราไม่ผ่านนะ ก็คือ ระบุไปนั่นแหละแต่ว่า เอาลงให้มันใกล้เคียงนะฮะคือเขาเนี่ย เขา คือถ้าคุณไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะคุณก็ ต้องลงให้ เอางี้คือถ้าคุณไปเที่ยวอ่ะ จุดประสงค์ถ้าคุณไปเที่ยวอ่ะคุณก็ต้องรู้วันไปถูกไหม แต่ถ้าคุณ จะหนีทำงานเนี่ย ถ้าคุณจะหนีทำงานเงี้ยคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะไปเมื่อไหร่จะกลับเมื่อไหร่ใช่ไหม เขาว่าถ้าเพ่งเล็งเขาอาจจะไม่ผ่านถ้าคุณ ไม่ไปตามวันที่กำหนดนะ แต่ถามว่าไม่ไปตามที่กำหนดได้ไหมก็ได้ แต่จากประสบการณ์ก็คือให้บวกลบไม่เกินเดือนหนึ่ง นะครับ นะฮะเคลียร์นะฮะเคลียร์นะสำหรับคำถามนี้ ไปก่อนได้ไหม ไปก่อนก็ได้ นะ ไปหลังได้ไหมไปหลังก็ได้ ก็ไม่ได้ฟิกนะฮะแต่ อยากให้ ไปราวๆนี้แหละนะฮะรูปไป ก่อนหลังประมาณเดือนหนึ่งไม่เกินนะ โอเคคำถามต่อไปนะฮะแล้วก็ ผู้ติดตามนะถามมาเยอะอีกแล้วนะฮะ ถามมาเยอะมากว่าผู้ติดตามเนี่ย ฉันลงวันนี้ว่าฉันไปคนเดียวเนี่ย และอีกอาทิตย์หนึ่ง ปรากฏว่า เพื่อนจะไปด้วย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะเป็นอะไรไหมถามว่า แล้วฉันลงไปว่าคนเดียวไปแล้วเนี่ยอยู่ดีๆแกจะมากับฉันเนี่ยแล้ว ฉันจะโดนอะไรไหมล่ะ ตอบเลยนะฮะ <laughs> ว่าโดนนะฮะ เขาจะถามคุณนั่นแหละ นะสมมุติแอดลงไปคนเดียว กูไปคนเดียวไม่ได้ไปกับใคร แล้วเพื่อนแอดจะไปด้วย แล้วปรากฏพอแอดอยู่หน้าตม.เขาจะเห็นข้อมูลเราแล้วนะเขาจะถามแล้วว่าคุณมากับใคร <laughs> who you come with นะ คุณมากับใคร ถ้าแอดแบบตอบไม่ตรงกับที่แอดลงอ่ะ ถ้าแอดตอบว่า มากับเพื่อน เขาก็จะ มึงตอบไม่ตรงอะไรเงี้ย เขาอาจจะเรียกเราไปรวมกันนะแล้วเดี๋ยวเขาจะสอบสวนอีกรอบนึง นะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า คำถามเล็กๆน้อยๆที่เขาถามหน้าด่านเนี่ย คุณจะตอบตรงกันไหมนะ พยายามอย่าไปโกหกตม.นะฮะพยายามพูดความจริงไปเลยนะ ก็คือ ถ้าแอดเนี่ย ลงทะเบียนวันนี้โอ้ไปคนเดียวแล้วเดี๋ยวมีเพื่อนไปด้วยเนี่ยทีหลังเนี่ยก็บอกเขาไปเลยนะว่า ฉันเนี่ยลงว่าฉันมาคนเดียวแต่ว่า อีกอาทิตย์ต่อมาเนี่ยเพื่อนฉันเนี่ยตามมาด้วย อยากจะไปด้วย ก็บอกอย่างเงี้ยบอกแค่นี้ไปนะฮะ แต่ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมล่ะถ้าพูดไม่ได้ก็ ก็ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้าตม.เขาไม่เข้าใจคุณเขาก็อาจจะเรียกคุณเข้าไปในห้องเย็นนะก็คือห้องสอบสวนอ่ะ เขาอาจจะถาม แต่ในตม.เนี่ยมันมีคนเกาหลีพูดไทยได้อยู่นะครับ เกาหลีพูดไทยได้แอดไม่เคยเจอตัวเป็นเหมือนกันนะก็ ไม่เคยติดอ่ะ ก็ไม่รู้นะว่าเขาพูดคล่องแค่ไหนนะแต่เท่าที่ลูกค้าบอกกันมาพูดคล่องนะ พูดคล่องนะแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะ แอดก็เห็นดูในรูปมา Google มาแหละมันก็จะเป็นช่อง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 เหมือนธนาคารอ่ะช่องธนาคารอ่ะ คุยกับตม.ช่องที่1ผ่านไปคุยกับช่องที่2คุยช่องที่2ผ่านคุยช่องที่3คุยช่องที่3ผ่านก็ออกเลย นะฮะ นะครับแล้วก็ทัวร์ แล้วก็มีคำถามอะไรอีกไหมในส่วนตรงนี้นะฮะเรื่องผู้ติดตามแล้วก็เรื่องวันไปกลับนะถามได้เลยนะฮะ นะครับ ข้างล่างมีดาวให้ส่งด้วยนะฮะ75ดาวส่งให้แอดได้นะเป็นกำลังใจให้แอดนะฮะจะได้มาไลฟ์บ่อยๆนะครับ ทักทายกันมาหน่อยนะฮะนะครับ ทักทายกันมาได้นะ นะครับเดี๋ยวอ่านคำถามก่อน คุณชนัทคุณแชทนา แชทนาได อ๋อ แชทดนัยนะลงแก้2รอบวันที่26จะผ่านไหมครับ ลงแอดเหรอ ไม่ใช่นะใช่ไหมไม่ได้ลงกับแอดเนาะลองแก้รอบ2วันที่26จะผ่านไหมแอดไม่รู้นะฮะ ครับ คุณไทม์โอลียูนะฮะพาสใหม่ลงมา6วันแล้วค่ะยังรออยู่จริงเหรอ6วันเหรอ ใช่ตอนนี้ลงอะผ่านรัวเลยนะแต่ว่าก็มีบางประเภทบางคนนะฮะที่ประวัติไม่ค่อยดีเหมือนกับ อยู่จังหวัดต้องห้ามเงี้ยจังหวัดต้องห้ามก็มีมหาสารคามนะฮะมี อุดรธานีนะฮะ นะอุดรมหาสารคาม นครพนม นะนครพนม พวกเนี้ยผ่านเนี่ย อุบลผ่านนะถ้า3จังหวัดเนี้ยคืออาจจะยากหน่อยนะฮะ ก็ต้องรอหน่อยนะครับ อ๋อคุณเอส <laughs> ขอบคุณ99ดาวขอบคุณมากนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ คุณณัฐภาลงไป3รอบแล้วไม่ผ่านเลยค่ะรอตั้ง6เดือน หมายถึงว่าพาสมันล็อกใช่ไหม พาสล็อกใช่ไหมฮะแล้วมันไม่ผ่านเหรอหรือไง รออีกตั้ง6 เดือน ใช่ใช่เพราะลง3 ครั้งเนี่ยแล้วถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องรออีก6 เดือน นะถึง จะลงใหม่ได้อีกรอบแต่ในวันนี้มีลูกค้ามาลงละ เขาบอกว่าพาร์ทเขาเนี่ยครบ6 เดือนแล้ว ครบ6 เดือนแล้ว มันวันแรกวันที่31 มีนาปีที่แล้ว ปีเนี้ย มัน6 เดือนยังอ่ะ น่าจะ6 เดือนแล้วแหละแต่แอนยังไม่ได้เช็คนะว่าลงได้จริงหรือเปล่าหรือว่าหลังจากพาสล็อกไปแล้วเนี่ยแล้วมันลงใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงยังไม่ได้ลงนะยังไม่ได้ดูตรงนี้นะ คุณโพ คุณมัมแบมนะครับ คุณมัมแบมปะ นะครับ ถ้าครบ14 วันแล้วผลไม่ออกต้องรอหรือ ต้องรอต่อหรือยื่นใหม่คะ14 วันก็รอไปอีกวัน2 วันก็ออกแล้วนะฮะ นะครับ ใจเย็นนะฮะ ลง2 รอบแล้วไม่ผ่านไปคุณเพนจูนคุณ2 รอบไม่ผ่านแล้วไปทำพาสใหม่ มาลงได้อีกไหมคะ ได้ฮะ คือตอนนี้ทำพาสใหม่ไม่ทันแล้วแหละแอดคิดว่าหลังพรุ่งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วแหละ มันจะเป็นอะไรสักอย่างเดี๋ยวแอดพรุ่งนี้แอดมาไลฟ์อีกรอบ มาบอกอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นยังไงหรือแอดอาจจะโพสต์อัปเดตนะฮะหน้าเพจนะฮะ ว่าหลังพรุ่งนี้มันมีอะไรอัปเดตบ้างนะหลังเที่ยงคืนนะก็คือ 4 ทุ่มของไทยคืนนี้นะ ก็เที่ยงคืนเกาหลี ถูกปะ มันอัพอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันบอกว่ามันจะอัพเป็นอะไรนะอัปเดตระบบเป็นลงได้ครั้งเดียว ใช่ไหม แอดไม่เชื่อนะ แอดไม่เชื่อหรอกว่าลงได้ครั้งเดียว นะยังไงก็ต้องลงได้มากกว่าครั้งเดียวนะฮะ มันเป็นแค่ข่าวเหมือนมันปั่นอะปั่นให้เรารีบลง แต่ก็กันเหนียวไว้นะฮะว่า คนที่ไม่ผ่านรอบแรกเนี่ยให้รีบลงวันนี้นะวันนี้เท่านั้นนะก่อน 4 ทุ่มนะ วันนี้วันเดียวเท่านั้น จะมาให้แอดลงจะไปลงที่ไหนก็ได้ แต่รีบลงนะเดี๋ยวมันจะลงไม่ได้ไม่รู้ด้วยนะ เพราะไม่ confirm นะ แต่แอดไม่เชื่อแต่กันเหนียวไว้ก็ดี นะ ไม่งั้นก็ต้องไปทำพาสใหม่เหมือนเดิม นะ ไอมุกทำพาสใหม่มาจากแอดนะคนแรกนะ เพราะแอดไลฟ์อยู่คนเดียวแหละไม่มีใครไลฟ์ไม่ค่อยมีใครไลฟ์เรื่องนี้ นะครับ คุณวันสควอตนะ วันเดินทางจำเป็นมากใช่ไหมจำเป็นฮะจำเป็น คุณจะเดินทางวันไหนเนี่ยมันก็เกี่ยวกับอนุญาตให้เข้าด้วยมานะ นะฮะ วันนี้วันฮาโลวีนนะก็เสียใจแสดงความเสียใจด้วยนะกับ โศกนาฏกรรมอีเทวอนนะ อีเทวอนนี่เหยียบกันตายนะว่า เพื่อนแอดเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ เป็นแสนนะคนเป็นแสนคนนะอยู่ใน area เดียวกันนะและไอ้ที่มันเหยียบกันตายอ่ะมันเป็น slope เนิน เป็นเหมือนกับซอยบ้านเรานั่นแหละ เหมือนซอยในบ้านเราน่ะแต่ซอยบ้านเขาอ่ะ ซอยบ้านเรามันเป็นซอยตรงๆใช่ไหมแต่ซอยบ้านเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนเนินอ่ะเป็นเหมือนภูเขาอ่ะ น่ะพอมันมีคนล้มไปคนนึงอ่ะอีกคนนึงมันก็ผลักกันอ่ะแล้วมันก็ล้มตามๆกันเป็นทอดๆก็เลยเป็นอย่างเงี้ยก็เลยตายหมู่นะเกือบ200คนนะ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะ นั่นแหละ นะแล้วเข้าเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย <laughs> แอนอยากพูดแต่แรกแล้วแหละ ก็ น่าเศร้านะฮะก็คือเทศกาลช่วงเทศกาลเนี่ยคือถ้าเราไปเนี่ย มันได้ไง อย่างที่ผ่านมานะเป็นวันชาติของเกาหลีเงี้ย แอดเนี่ยเป็นแอดจะดูปฏิทินเกาหลีตลอดนะฮะว่ามันมีวันสำคัญวันไหนนะ ก็จะพยายามลงให้วันนั้นนะฮะ แอดดูปฏิทินตลอดนะก็คือมีวันชาติเกาหลี อย่างวันที่ผ่านมาเนี่ยไอ้วันเนี้ยอย่างวันเนี้ยเป็นวันฮาโลวีนก็ลงก็ผ่าน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าวันเดินทางจำเป็นมากไหมจำเป็นมากนะฮะ จำเป็นนะฮะ ก็ต้องมีไหวพริบด้วยนะคนลงนะ ไม่ใช่ว่าลงอะไรก็ได้นะ คุณเอสขอบคุณมาก99ดาวนะฮะ เป็นกำลังใจสุดๆนะคุณเอสนะฮะอันนี้เพื่อนแอด <laughs> นะฮะ ให้ดาวอีกได้นะ แอดชอบนะ ชอบ100ดาวในแอดได้ประมาณ ดอลลาร์หนึ่งอ่ะ ประมาณ30กว่าบาทนะเอาไว้ไปซื้อขนมปัง กาแฟกิน นะครับขอบคุณมากนะครับคุณเอสนะ คุณบูมบูมทำไมต้องมีจังหวัดต้องห้ามเนี่ยเขาอยู่นครพนมค่ะ ค่ะเพราะว่ามันเป็นภาคอีสานจริงๆภาคอีสานทั้งภาคเนี่ย เขาเฝ้าระวังกันหมดเลยนะว่า จังหวัดต้องห้ามก็พูดเกินไปใช่ไหม เฝ้าระวังแล้วกันว่าคนภาคเนี้ยจะนิยมไป ทำงานที่ เกาหลีใต้นะก็ ง่ายๆว่าแอดคิดว่านะ ค่าครองชีพคง ไม่เยอะอ่ะไม่เท่ากรุงเทพอ่ะใช่ไหม คนกรุงเทพเขาไม่ค่อยโดดกันอ่ะ ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยว คือเขาสะสมประวัติมาว่า ภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มีคนโดดมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคนโดดไปทำงานนะ เขาเลยจะแบนคนภาคอีสานหน่อยแต่ไม่ใช่ภาคอีสานภาคเดียว ภาคเหนือด้วย เชียงรายอย่างเงี้ย ก็เป็นติด1 ใน 10นะเชียงราย นครสวรรค์ นะ ภาคอีสานศรีสะเกษ เพชรบูรณ์ สกลนคร นครพนม เนี่ยเขาไปเฝ้าระวังหมดเลยถ้า ไม่รู้เขาเอาหลักเกณฑ์อะไรมาเลือกเรานะอาจจะคิดว่าเขาคงเราหลักเกณฑ์ว่าไม่เคยไปประเทศไหนแล้วก็ เงินเดือนต่ำเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ แล้วถ้าอยู่ในภาคนี้ด้วยเนี่ย ก็ไม่ให้ผ่านเลย จบ หมดปัญหาของเขานะฮะมันไม่ใช่ปัญหาของเขาอีกต่อไปนะ เขาก็เอาเกณฑ์แบบนี้มาวัดนะ <coughs> ถ้าคน นครพนมลงจะไม่ผ่านเลยเหรอคะ ผ่านมีเป็นช่วงๆนะฮะอย่างช่วงเนี้ยอาจคิดว่าไม่มีปัญหานะใครอยู่จังหวัดไหนก็ผ่าน ยกเว้นนครปฐม นครพนม ก็อาจจะเกี่ยวด้วยนะ ยกเว้นนครปฐมนะแล้วก็ นครพนมไม่ใช่นครปฐม นครพนมแล้วก็ อุดร ไม่ผ่านนะฮะ สารคามด้วยใช่ผมสารคามรุ่นครับ ลงกับแอด ผมสารคามรุ่นนะฮะคืออะไรฮะ ลุ้นหรือเปล่าใช่ไหม สวัสดีค่ะแอดสวัสดีครับคุณแพรวเลิฟโพสนะ บอกรักกันอย่างนี้เลย คุณวิรศักดิ์นะฮะผมสารคามมาจำได้ คุณวิรศักดิ์นะฮะจำได้อยู่แต่วันนั้นแอดไม่ได้พูดอะไรนะเพราะว่า มันเป็นสถิติเก่าแล้วอ่ะคนสารคามจะไม่ค่อยผ่านนะแต่ตอนนี้อาจจะผ่านแล้วก็ได้นะ คุณภูมิภูมิราชา4 วันแล้วผลยังไม่ออกครับน้อยแล้วฮะ <laughs> รู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ย ลำบากกันมากนะคือ ผ่านยากแบบยากมากอ่ะคือแอนพอมาเห็น คนที่อยู่จังหวัดต้องห้ามแล้วผ่านนะอย่างเช่นอุบลราชธานีเนี่ยเมื่อก่อนต้องห้ามนะ แล้วก็ พอผ่านแล้วก็ เหมือนกับว่า ไม่ดีใจอ่ะเท่าที่ควรอ่ะแต่เมื่อก่อนเนี่ยคนผ่านเนี่ยจะดีใจมากนะก็คือแบบ ก็อยากให้คนที่ผ่านนะฮะไปใช้โอกาสนี้ดีๆนะในการไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ ใครไปทำงานนะฮะ ก็อย่าไปให้มันเกิน3 เดือนแล้วกันอย่าไปหนีนะฮะมันจะเป็นประวัติไม่ดีนะครับ ก็ไม่อยากเป็นไม่ได้ก็ไม่อยากให้โดดทำงานกัน นะครับ เดี๋ยวไว้แอดทำโพลแล้วกันอยากรู้เหมือนกันว่าคนไปทำงานคนไปเที่ยวเนี่ยเพจแอดเนี่ยมีเยอะไหม แอดจะได้พูดถูกจับประเด็นถูกนะว่าอยากฟังแบบไหนกันบ้าง นะครับ คุณลิลลี่ภูสวัสดีครับแอดสวัสดีครับ คุณบูมบูมนะฮะลงทะเบียนรอบแรกไม่ผ่านผลทางเมลก็ไม่แจ้งแล้ว ลงที่ไหนฮะไม่ได้ลงกับแอดนะใช่ไหม เพราะว่ามัน มีคนลงบางประเภทเนี่ยไม่ยอมเอาเมลของลูกค้าลงนะมันเอาเมลของมันอะลง เพื่อที่จะว่ามันจะง่ายต่อเขานะเพราะว่าเวลาเขาลงเนี่ยเขาจะลงเป็นพืชเลยลงหลายๆคนแล้วเขาก็ชำระเงินทีเดียว แต่ผลเสียก็คือ มันจะไม่ผ่านไอ้แบบนั้นอะ ทำแบบนั้นเนี่ย มันจะผ่านน้อยนะเพราะว่าคนตม. เวลาเมลเข้าตม.ผลเข้าตม.ตม.ก็จะเห็นเป็นพืชเหมือนกัน เป็นพืชเหมือนกันเขาจะรู้ว่ามันมาจากคนมันมาจากการลงทีเดียวนึกออกไหม การทำแบบนั้นน่ะทำให้ลูกค้าไม่ผ่านนะ ถ้าลงแยกไปทีละคนทีละคนเนี่ยหรือทีละกลุ่มเนี่ยที่มาจากกลุ่มเดียวกันนะฮะอันนี้โอเค นะนั่นคือเหตุผลนะที่คุณบูมบูมไม่ผ่านนะฮะเพราะว่า แล้วก็ไม่มีเมลแจ้งมานะเพราะว่าไอ้คนลงเนี่ยมันไม่ได้ใส่เมลเราให้นะ บอกเยอะไปเปล่า <laughs> อย่าเอาไปแชร์นะเดี๋ยวเขามากระทืบแอด <laughs> นะครับนั่นแหละบอกให้รู้ไว้ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ ไปทำพาสปอร์ตใหม่มาค่ะลง2รอบไม่ผ่าน แต่ไม่ได้ลงกับแอดค่ะ ค่ะ ทำพาสปอร์ตใหม่มาค่ะ คนทำพาสปอร์ตใหม่นะแล้วคือมันเพิ่งเริ่มเรื่องเพิ่งเริ่มวันที่27เองมั้ง27 26เนี่ยแอดจำไม่ได้อ๋อ26ใช่26 27 28 29 30เนี่ย5วันแล้ว ที่ลงผ่านรัวๆกันนะเหมือนกับนโยบายเปลี่ยนมั้งก็ไม่รู้เหมือนกัน นโยบายเปลี่ยนมั้ง แต่แอดว่ามันจะเปลี่ยนแค่มันจะให้แค่ช่วงนี้แหละ พรุ่งนี้มันจะไม่ให้ละ พรุ่งนี้มันจะกลับมาทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นวันนี้แอดจะไล่ลงที่มีของแอดให้หมดนะใครมาลงเนี่ยก็เดี๋ยวจะไล่ลงให้หมดเลยนะแล้วหลัง4 ทุ่มแอดจะไม่ลงละ แอดจะรอดูว่ามันมีอะไรอัปเดตนะ ลูกค้าจะได้ผ่านนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ชัยยันนะแอดไปวันไหน ไปอีกวันไหนฮะ เดี๋ยว ไปไหนฮะ ครับ ผมจะโทรหาพี่ยังไม่ได้โทรเลยเดี๋ยวผมโทรหาพี่แล้วกันนะ โทษทีพี่ <laughs> โทษทีนะโรงแรมจองไปแล้วนะ ไม่รู้ชอบหรือเปล่า แต่มันก็ติด airport นะฮะติด airport แล้วก็ แถว อินชอนเนี่ยเมืองอินชอนมีไชน่าทาวน์นะพี่เรามีของกินเพียบนะครับ โอเคก็ตามนี้นะฮะมีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะมีคำถามเพิ่มเติมไหมถามได้เลยนะ แล้วก็สถานการณ์ตม.เหรอตม.ตอนนี้แอดยังไม่มีรายงานเข้ามานะว่าติดกันไหมนะ ลูกค้าที่ไป2คนล่าสุดติดนะ ติดนะฮะ ติดนะฮะ2คนล่าสุดนะ แล้วก็ เหมือนเขาไม่ยอมพูดความจริงอ่ะ เหมือนเขาไม่ยอมเขามาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยว่าติดเพราะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาแบบ ไปฟังคนอื่นมากไปอ่ะคือเหมือน นั่นแหละฟังคนอื่นมากไปอ่ะแล้วก็ ไม่ยอมพูดความจริงนะฮะว่าตัวเองมากับใครอะไรอย่างเงี้ย มา2คนแต่บอกว่ามาคนเดียว นั่นน่ะประเด็นเลยนะที่จุดประกายให้ตม.ไม่เชื่อใจนะ ก็พยายามตอบให้มันตรงคำถามตรงกับความเป็นจริงนะ ตอบไปเลยนะอธิบายไปเลยไม่ต้องกลัวนะว่ายังไงบอกฉันมาคนเดียว ไม่ใช่หมายถึง KK นะ หมายถึงมากับเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดี อยู่ดีแบบเขามี spy ในเครื่องบินนะรู้ป่ะ เขามีนะ พวกสอดแนมเขาเรียกอะไรอะ สายปะเขามีสายอยู่ในเครื่องบินนะแอร์เอเชียอย่างเงี้ยมีนะ ให้ระวังนะฮะจะแบบ เวลาพูดการจาในเครื่องบินนะในแอร์เอเชียนะ แอร์เอเชียเนี่ยโดดกันเยอะสุดแล้วแหละพี่คิดว่านะ แอดคิดว่าคงโดดกันเยอะสุดแล้วแหละเพราะว่าสายการบินมันถูกมันแค่เท่าไหร่เอง 8-9 พันเองก็ไปกลับได้แล้วนะ แล้วถ้าซื้อน้ำหนักด้วยเนี่ยก็หมื่นนิดๆนะ มีสายอยู่ข้างในนะเขาก็จะคอยฟังเงี่ยหูฟังว่าใครมาทำงานนะเขาจะติ๊กที่นั่งเอาไว้ ที่นั่ง F50 อะไรอย่างงี้ นะ ที่นั่ง C20 C30 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะติ๊กไว้นะฮะ ต่อมอพอ ก็เขาอาจจะได้ลงคนแรกๆนะ แล้วก็ส่งรายงานอะไรของเขาแอดไม่รู้แต่มีแน่นอนนะ ให้ระวังเอาไว้ มืดแล้วจะถ่ายรูปใหม่ทันไหมฮะแอด <laughs> ถ่ายมาเลยนะถ่ายรีบถ่ายนะ รูปไหนเห็นอย่าให้มันพยายามอย่าให้มีเงาที่หน้านะ นะครับ ก็ประมาณนี้มีคำถามอีกไหมเอ่ย ถามมาเลยนะ เดี๋ยวจะไปละ เดี๋ยวไปทำงานต่อ นะครับ ทัวร์นะฝากทัวร์ด้วยนะครับทัวร์ของแอดนะ ไม่แพงนะฮะไม่แพง ช่วงนี้ประมาณ 25,000 นะถึง 27,000 แล้วแต่โปรแกรมนะฮะแล้วโปรแกรมที่เลือกประมาณเนี้ยฮะไม่เกิน 24,000 อะไรอย่างเงี้ย นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครอยากจะไปเนี่ยอยากจะไปทัวร์กับแอดนะเดี๋ยวแอดจะส่งแอดจะให้เซลล์โทรหานะฮะ แล้วก็ จะได้คุยกันเรื่องราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ไปกับแอดได้คนที่ผ่านแล้วเนอะ คุณบุ๋มบีมไงจะใครล่ะส่งรายละเอียดให้แล้วนะคะรายละเอียดอะไรฮะ <laughs> นะฮะเดี๋ยวแอดไปดูแล้วกันนะครับคุณพ่อน้องยินดีลงรอบ2ทันมาทันนะฮะ จะลงก็รีบลงวันนี้นะฮะ นะครับวันนี้นะก่อน 4 ทุ่มนะแล้วก็ชำระเงินให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวอาจจะรีบไล่ลงนะฮะ ลงทะเบียนไม่ผ่าน3ครั้งสามารถไปขอพาสปอร์ตเล่มใหม่แล้วลงได้ครับทำเลยครับแต่ว่า ไม่ต้องรีบทำแล้วนะก็ เพราะมันไม่ทันวันนี้แหละ ที่ให้ลงวันนี้เพราะว่า คนที่ลงรอบ2รอบ3เนี่ยยังลงได้อยู่เพราะแอดก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะห้ามลงหรือเปล่า แล้วก็ ที่บอกว่าไม่ทันเนี่ยก็เพราะว่า ถ้าทำพาสใหม่มายังไงก็ลงได้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องรีบอะไร เดือนหน้ามันจะลงมันจะผ่านง่ายไหมผ่านยากไหมเดี๋ยวมา อัปเดตให้ฟังอีกทีนะ คุณพ่อน้องยินดีรับลงรอบสองรับค่ะรับ นะฮะรับลงรับแก้นะฮะรับทุกอย่างนะครับ แต่ต้องบอกถามอะไรไปต้องตอบให้ได้นะฮะตอบให้ละเอียดนะที่เป็นคำถามเป็น list นะ ชอบมีคนแบบไม่ตอบอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่รู้วันไหนเนี่ยแต่ถ้ารู้แล้วไม่ตอบเนี่ย นะ <laughs> นะครับทุกท่านครับขอบคุณมากที่ติดตามนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ฟังนะขอบคุณมากครับ